ทีนี้มันมีนักเตะที่เป็นลักษณะที่เรากำลัง นักเตะที่ บาดเจ็บเรื้อรังครับพี่ และอาจจะต้องใช้เวลานานๆอย่างเงี้ย
อ่า
เราอาจจะต้องมีการคุยสัญญา
อืม
มันมีดาวซันโวผมปีแล้วอ่ะ
อืม
เสียดายเขาไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาส
อืม
ฉายแววใน Thaileague 2เลยอาทิตย์พีรบันนะครับ
พีระบันยังไม่ได้ลงนะ
คือก็อาจเป็นโรคเกี่ยวกับ
อืม
ข้อโรคเกี่ยวกับเลือดนะครับพี่ซึ่งมันไม่ใช่สาเหตุของอาการบาดเจ็บอะไรแต่ว่า มันมี
อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์อักเสบของเลือดขึ้นมาตลอดเวลาแล้วก็ผมก็คุยกับเจ้าตัววันนี้
อืม
มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับพี่
ก็ต้องดู
เท่ากับว่าในรายของอาทิตย์เนี่ยเราสามารถเสริมตัวผู้เล่นเกรดเอระดับ Thaileague ได้เลยในตำแหน่งกองหน้าครับพี่
ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อาทิตย์พิรบันยังอยู่ต่อไหมครับอันนี้มาทันไหมครับตอนแรกคุณ จะจะรัตรวีเนี่ยครับ อาทิตย์พิรบัน
มันเป็นโรคอะไรนะ
เออเป็นโรคอะไรนะ
โรคที่ไม่เกี่ยวกับการปะทะหรือไม่ได้ปะทะหรือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะพี่
อืม
เป็นโรคกรรมพันธุ์โรคที่เหมือนจะว่าโรคคุณพุ่มพวงก็ไม่ใช่จะเป็นโรค
อืม อืม
เกี่ยวกับเลือดจนทำให้ แล้วกล้ามเนื้ออักเสบแล้วไปอักเสบตรงข้อเท้าอ่ะ
นี่ อันนี้เพิ่งตรวจเจอหรือว่าไงเพราะว่าเมื่อก่อนก็ยังเป็นซับ
ผมเจอมาตั้งแต่ตอนผม pre-season
อ่า
เดือนตุลาแล้วพี่
อ่า
ช่วงที่กลับมาจากระนองอ่ะคือเขามีอาการแล้ว
อ่า
แต่เขาไม่ขึ้นตรวจ
เพราะอะไรเพราะเจ็บเองหรือว่าเป็นโรคที่โรคนี้มันกำเริบขึ้นมา
มันเจ็บเองพี่น้องเขาเจ็บเองแต่ทีเนี้ย
อ่า
พอมันหนักสุดตอนที่ผมเริ่มซ้อมวันแรกอะพี่
อ่า
ตอนที่เซ็นสัญญาเรียกนักเตะมาตอนวันที่15พฤศจิกาปีที่แล้วอ่ะ
อ่า อืม
บอกพี่ผมไม่ไหวละผมทนมานานแล้วคือตอนนี้ผมมูฟเมนต์อะไรไม่ได้ยิ่งพอเหมือนพอกำลังใจเขาหมดอ่ะพี่ตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจด้วยมันยิ่งทรุดลงไปใหญ่เลย
อืม อืม อ่า อืม อืมคือ
แต่ทุกคนพยายามให้กำลังใจนะ
อืม คือเจ็บหลักก็เจ็บหลักก็คือข้อเท้า
โอ้ลองทุก ทางไม่ว่าไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์
เจ็บหลักก็คือข้อเท้าแต่เป็นโรคส่วนตัวเพิ่มเข้ามาด้วย
ข้อเท้าครับ
ถูกไหมเออมันเป็นโรคเลือดเออ
ใช่ครับพี่คือเจ็บไม่มีเจ็บพี่มันเป็นการอักเสบที่ข้อเท้าครับ
อ๋อ
ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอะครับ
อืมอืม ครับ
โรงพยาบาลธนบุรีโรงพยาบาลศิริราชไปหมดแหละหมอเขาก็นัดไปรับยาอยู่เรื่อยๆวันนี้ผมก็โทรถามเจ้าตัว
อ่ะ อืม
นะครับเจ้าตัวก็ร้อนใจอะผมบอกผมไม่อยากให้เครียดแต่ว่า
<laughs> เออ
เรามีเวลาอีก2 เดือน
อืมถูก
2 เดือนพี่เอง3 เดือนเลยอะ
อืมอืม
คือต่อให้เองเล็ก2เองกลับมาปีหน้าเองกลับมาพี่ก็เอาเพราะทางผู้ใหญ่ที่นี่ไม่ทิ้งพี่
ใช่ อืมอืม
ผู้ใหญ่ที่นี่เขาไม่ทิ้ง
ครับ
เขาไม่เคยทิ้งนักเตะไม่ว่าปีไหนปีไหนเขาให้ความใส่ใจมาก แล้วก็ยิ่งเป็นดาวซันโวที่ทำให้เขาแบกเขามาให้เลื่อนชั้นเนี่ย
อืม
เขาไม่เคยทิ้งเลยเขาถามถึงถามไถ่ตลอดแม่ติ๊กอะครับ
ใช่ ครับ
ผมไปบ้านประชุมกับแม่ติ๊กกินข้าวอาทิตย์ก่อนก็วิดีโอคอลคุยกัน
อืม อื ม
แล้วก็เห็นว่าวันที่26จะไปกรุงเทพไปหาหมอ
ครับ
ครับก็
เดี๋ยวติดตาม อาการกันต่อนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ครับ เคลียร์นะครับเรื่องอาทิตย์นะครับพี่
อืมอืมโอเค
ผมอยากให้ทุกคนรู้อ่ะอยากใครแฟนบอลคนไหนอยากรู้อะไรก็ถามมาเพราะว่า
ครับ
มันมีเหตุผลในตัวมัน นะครับผมอยู่กับใครมาผมไม่ทิ้งใครง่ายๆแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่หายไปมันมีเหตุผลอยู่แล้วเหตุผลน้อยเหตุผลมากมันมีเหตุผลของมันพี่
อืมอืม ครับ ครับ